จุงกะสวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 Official ครับผม มื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดีครับพี่น้องครับ อ่าเกี่ยวข้าวครับผม อ่าเกี่ยวข้าวหลังบ้านครับ นี่ วิ่งหลังบ้านครับก็คือ ของผมนี่เฮ็ดสองบิ่งนะครับเฮ็ดสองที่เฮ็ดสองหม้อง หม้องหนึ่งก็คืออยู่หลังบ้านผมนี่แหละก็ประมาณ จักไร่วะ ตอนที่บ่ทันได้เฮ็ดบ้านนี่ เก้าไร่ แต่ว่าถมที่เฮ็ดบ้านไปไร่กว่าก็ประมาณ เจ็ดแปดไร่เหลือประมาณเจ็ดแปดไร่นี่แหละครับพี่น้องน่าสิบ่ฮอดแปดไร่ดอกเพราะว่าฝั่งพุ่นมันมีสระพร้อมเนาะฝั่งหลังๆพุ่นมีสระพร้อม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิได้จักอุ้มครับเพราะว่าปีที่ผมปีแรกที่ผมเฮ็ดเลยนี่ ตอนที่บ่ทันได้อยู่ไอ้บ่ทันได้เฮ็ดบ้านบ่ทันได้ถมที่นี่ ได้ประมาณสองอุ้ม ครับเดี๋ยว มาเบิ่งว่ารอบนี้นี่มันสิได้ฮอด อุ้มบ่ <laughs> ก็น่าสิได้อุ้มกว่าอยู่ครับอุ้มกว่า เขาก็ถือว่าบ่ได้ขี้ร้ายแรงเนาะ ราคาก็จักเป็นจั่งใดแต่ว่าอยู่นี่นี่อยู่หลังบ้านผมนี่ผมก็สิ ตากเอาไว้กินนะครับ อุ้มหนึ่งก็น่าสิ ได้กินหมดปีอยู่ เอาปีนี้ก็แล้วจากทางนี้ครับพี่น้องครับก็สิไป เอ่อปากช่องเนาะ ไปหาบอสโจไปหาอีหล่า ตอนนี้เสี่ยอามก็ รออยู่โคราชแล้ว นัดกันไว้แล้วครับเมื่อวานนี้เสี่ยอามนี่ไปหาเสี่ยนนท์โอ้ คิดฮอดหลายบ่บ่บ่ครบตีเลยแต่ว่ามื้อนี้ถ้าเบิ่งว่าสิ มีเวลาบ่ว่าสิหาแนวไปย่างกินหลังเวทีครับมื้อนี้ หาหมูหาไก่ไปย่างกินหลังเวทีเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็ไปฮอดโคราชก็น่าสิประมาณบ่ายๆแก่ๆครับ แล้วก็ว่าสิไปแล่นกับเสี่ยอามก่อนจักหน่อย เอาไขมันออกก่อนจักหน่อยถ้าเบิ่งว่าสิ ไปฮอดหน้างานจักโมงเนาะ เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง รถเกี่ยวกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางนี้ก็เขาเจ้าก็เอารถเกี่ยวใหญ่มาเลยนะครับ เขาก็ล่มอ้อเยาะอะยะครับ หนาวมันหน้าหนาวเนาะแล้วบัดนี้มันลมมันแห้งไหม ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีฝนนำ นะครับฝั่งพุ่นก็จะเป็นสระครับพี่น้อง สาลูกนี่นี่เลิกครับ ประมาณ น้ำตอนนี้เนี่ยประมาณ อย่างต่ำในห้าเมตรครับ ก็สามารถ ใส่รดน้ำต้นไม้ได้ตลอดปีครับ เฮ็ดนาปังก็ได้เลยเอาจริง เขาผู้ใดสุกก่อนก็ได้เปรียบครับพี่น้องครับได้ราคาเนาะ แล้วก็ รถเกี่ยวกับบ่ได้อังนำ คันแม่นอีกจักหน่อยนี่มันสิสุกไล่กันบัดนี้รถเกี่ยวก็สิ ซั่วเขาเจ้าสิไปให้อีกบัดนี้ จังปีที่แล้วปีก่อนๆนี่อยู่บ้านแม่ผมอ่ะ เขาจนว่ากรอบหมดแหมจนว่าหมอบหมด รถเกี่ยวบ่มาให้จักเที่ย ก็เลยแบบว่าโอ้คันมันหมานนี่หาซื้อรถเกี่ยวไว้แต่เกี่ยวของเจ้าของ <laughs> เกี่ยวเกี่ยวเสร็จปึ๊บ จอดเลย ปีนี้นี่ถือว่าข้าวบางอยู่เลยแบบมันฮวงมันบ่ค่อยหลายเพราะผมใส่ปุ๋ย บ่ค่อย เต็มที่ปานใดปีนี้ บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ จั่งช่วงช่วงใส่ปุ๋ยนี่แบบ ผมออกงานประมาณเกือบเดือนน่ะ สั่วสิได้กลับบ้าน ปกตินี่ เต็มแล้วเดะนี่ คันได้อุ้มเดียวนี่ขี้ร้ายแรง น่าจะได้หลายกว่านั้นอยู่นะ หม้องนี้ก็ล่มครับ บางนี้ก็สิเอาไปตากครับพี่น้องเอาไปตากไว้หน้าบ้านเจ้าของ สิเหลือหม้องตากให้บ่อุ้มหนึ่งเพราะว่า เอ่อให้ ชาวบ้านเพิ่นเอาข้าวมาตากอยู่หน้าบ้านเจ้าของนำ พอดีคนงานที่แบบเพิ่นซอยเฮ็ดงานอยู่บ้านแหม เอ่อบัดนี้เพิ่นรับจ้างตากเนาะ อุ้มละพัน ผมก็เลยให้เพิ่นใช้เนื้อที่เลยเพราะว่า คนงานเจ้าของ เพิ่นเคยมาซอยงานเฮา กะทุกรอบครับยามบางเที่ยแบบยามตัดหญ้าตัดหยังอยู่บ้าน ก็ให้เพิ่นมาซอย มีงานมีการเพิ่นก็มาซอยตลอดก็เลยให้เพิ่นใช้เนื้อที่ หน้าบ้าน ตอนนี้ข้าวนี่เต็มบ้านผมเลยเต็มหน้าบ้านเลย น่าสิเหลือพอตากอยู่ แบ่งปันกันไปครับ ตากอยู่ถนนก็มันก็เต็มหมดแล้ว ก็ยังว่าล่ะครับพี่น้องครับก็ว่ากันบ่ได้ครับช่วงไร่ยามไร่ยามนาเนาะ คันบ่ให้เพิ่นไปตากอยู่เทิงถนนจักเพิ่นสิไปตากอยู่ไสเนาะ สนามโรงเรียนมันก็บ่เพียงพอเนาะ ก็เข้าใจกันอยู่ จั่งอยู่หน้าบ้านผมนี่ก็ถือว่ากว้างอยู่ได้สนามบอล สนามบอลน้อยสนามบอลหนึ่งพู้นล่ะสนามหนึ่งพู้นล่ะ ก็เลยว่าให้ เพิ่นตากข้าวไป ซอยกัน ก็ช่วงนี้ครับพี่น้องครับเกือบลงตัวแล้วธุระทางบ้านผม เดี๋ยวคันแล้วทางนี้ก็สิลุยยาวๆเลยถ่ายหมอลำให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลย แล้วก็ผมก็ต้องหามื้อครับสองสามสี่ห้ามื้อนี่ผมต้องหามื้อเอารถไป จอดเฮ็ดแอร์เนาะเฮ็ดแอร์กับแบตเพราะว่าของก็มาแล้วมาตั้งแต่ต้นเดือนนั่นแหละผมบ่ได้ว่างไป เดี๋ยวตอนนี้บ่ทันได้มีคนไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเสี่ยอาร์มก่อน น่าสิแล้วงานทางโคราชครับ แปดเก้าเนาะมื้อนี้กับมื้ออื่นอยู่โคราชก็น่าสิแล้วจากทางนี้ก็น่าสิ เอารถไปเฮ็ดอยู่กาฬสินธุ์เนาะ ก็ประมาณสามมื้อครับตามกำหนดเนาะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าช่วงนี้งานเพิ่นหลายบ่ ทางไอ้ร้านเพิ่นน่ะ ก็คนขับถือว่าใจเย็นอยู่เดะ บางคนนี่เขาเจ้านี่แล่น ส่วนส่วนส่วนนั่นเลย ถือว่าเฮ็ดดีอยู่ครับ มื้อนี้ราคาข้าวเท่าใดน้อพี่น้องผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับผม กะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับ หมดมื้อเลย กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ